สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ Minirex กระต่าย Minirex กำมะหยี่เนาะพี่น้องเนาะ เขาฮ้อน ฮ้อนย้านเพิ่นเป็นไอ้ ไอ้ อิหยังล่ะปวดหัว แล้วก็ซักตายเนาะพี่น้องก็เลยพาเขามานอนในห้องแอร์แต่ว่าเขาก็บ่ไปเกินขอบเขตเด้อพี่น้องปู ปูเสื่อให้เขาอยู่จั่งซี้เขาก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะเขา เขาได้กินเจ้าของเขาก็สิบ่ไปไสเลย แต่ว่าเรือนกว้างอยู่แต่ว่าเขาบ่ไป คือกระต่ายนี่เพิ่นสิน่ารักพี่น้อง เพิ่นสิขี้อ้อน เพิ่นเชื่อฟังอยู่เพิ่นสิบ่ดื้อคือกระต่ายไทยเนาะพี่น้องเนาะไหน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  นั่งดูดิ นั่งเฉยๆลูกนั่งเฉยๆให้ท่านผู้ชมดูเขาจะไม่ไปไหนค่ะ เขาเชื่อฟังอยู่พี่น้องปูผายเพิ่นเพิ่นก็สิได้กินเจ้าของอยู่นี่เพิ่นก็สิบ่ไปไสเลย อันนี้แม่เขา ลูกเขาก็บ่ไปพี่น้อง ไหน หนูร้อนใช่ไหมลูกหนูร้อนใช่ไหม ดูหน้ามามิ หนูไม่ไปไหนค่ะ หนูไม่ไปไหนค่ะ เฮ้ยหนูไม่ไปไหนนะลูกนะ นี่แหละพี่น้อง บ่ไปไส แล้วก็สิบ่ไปเกินขอบเขตอ่ะหันมาหันมาให้มามิถ่ายรูปก่อน หันมานี่ เขาสิเป็นกระต่าย ตัวใหญ่บ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องแต่ขี้อ้อน ขี้อ้อนคือไอ้หูตกล่ะพี่น้องคือฮอลแลนด์ล็อบล่ะ เขาจะน่ารักเสมอสำหรับมามิไม่ดื้อไม่ซน แต่เพิ่นสิหันใจแห้งพี่น้อง ย้านเพิ่นนั่น ช็อก heat stroke เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพาเพิ่นเข้ามาในห้องแอร์จักหน่อย เข้ามาเพิ่นก็บ่ไปไสดอกพี่น้องเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะ ถ้ากระต่ายใหญ่จั่งซี้ปวดขี้ปวดเยี่ยวเพิ่นก็บ่ขี้บ่เยี่ยวเด้อนอกจากสิเอาเพิ่นออกไปข้างนอกพี่น้อง เพิ่นก็ไคแหน่อยู่ มื้อนี้เอาเพิ่นไว้บ่ขังเพิ่นบ่ได้อั่น ปล่อยเพิ่นออกไปนำหมู่เพิ่นร้อนหลาย ทุกเที่ยเพิ่นสิ แล่นหน้าแล่นหลังมื้อนี้ บ่ให้เพิ่นออกก็เลยเอาเพิ่นเข้ามาในห้องแอร์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นั่งโกโจอยู่นี่ล่ะเพิ่นบ่ไปไส ความสุขของเพิ่น หม้องไปบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องก็นอนเฝ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะหม้องไปบ่อึดบ่อยากแต่ว่าเพิ่นก็บ่ไปเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะ นั่งเป็นหมู่คุณแม่อยู่นี่ล่ะ เขาก็สิอั่นเขาสิบ่ดื้อคือกระต่ายไทยแหมพี่น้อง เขาบ่ดื้อคือกระต่ายไทยแต่ว่าเขาโตบักใหญ่เลยมามาหามามีดู มานี่ หามามีดูมา มาดูว่าหนูตัวใหญ่ขนาดไหนหนูตัวเบ้อเร่อค่ะหนูตัวเบ้อเร่อเออนอน โอ้ยน่ารักจังเลยลูก เออ นอนอย่างนั้นแหละ นอนให้ท่านผู้ชมดูว่าหนูตัวใหญ่ขนาดไหนนะลูกนะ หนูตัวใหญ่ค่ะ หนูเป็นผู้หญิง หนูคลอดลูกหกตัวแล้วค่ะ หนูคลอดลูกหกตัวแล้วลายวัว ดูเบลอเลยพี่น้อง เขาบ่ได้ตัวน้อยเด้อนี่ตัวบักใหญ่ <laughs> เพิ่นหันใจแห้งก็เลยย้านเพิ่นเป็น heat stroke เนาะพี่น้องเนาะก็เลยเอาเพิ่นเข้ามาในห้องแอร์จักหน่อยเดี๋ยวก็เอาเพิ่นไปแล้วล่ะพี่น้องให้เซาร้อนข้างนอกก่อนช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงไอ้ยามกลางเว็นก็เอาพวกแม่ลูกอ่อนเข้ามาเพิ่นก็บ่ได้เข้ามานำหมู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เพิ่นเซาเป็นแม่ลูกอ่อนแล้วย้านเพิ่นนั่นนี่ย้านเพิ่นเหงาก็เลยเอาเพิ่นเข้ามาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาบรรยายให้ฟังจ้าสวัสดีจ้า